สวัสดีครับ สไตล์ลุงอาร์ตวันนี้จะมาไหว้พระที่วัดภูมโนรมย์ หรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหารครับ การเดินทางก็จะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งวัดนี้มีเนื้อที่ประมาณ 100 ไร่อยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติมุกดาหาร ภายในวัดจะมีพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ประดิษฐานอยู่บนยอดภูเขา เมื่อเราไหว้พระเสร็จเราก็จะเดินไป เพื่อจะไหว้องค์พญานาค เมื่อเดินทางมาถึง เราก็จะขึ้นไปไหว้เพื่อขอพร องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราช หลังจากไหว้เสร็จเรียบร้อย ก็จะเดินลอดท้องพญานาคให้ครบ7 รอบ เชื่อกันว่า คำอธิษฐานจะบรรลุผล ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน เดินแกว่งแขนขอให้ได้เงินล้าน ร่ำรวยกันทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงอาร์ตด้วยนะครับ สวัสดีครับ